สวัสดีครับคุณผู้ชม Tip and Trick for You คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีฟังเพลง สอง เพลงด้วยหูฟังพร้อมกันในคราวเดียวสำหรับฟังกับเพื่อนหรือคู่รักนั่นเอง อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า SplitCloud S P L I T C L O U D หลังจากนั้นค้นหาครับ ให้คุณผู้ชมมาเลือกตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปหูฟังตรงนี้สองอันเนาะแตะเข้าไปปุ๊บหลังจากนั้นติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งาน หลังจากที่เราเปิดใช้งานนะครับ มันก็จะมีเครื่องเล่นสองเครื่องด้วยกันนะครับ จะมีเครื่องด้านบนกับเครื่องด้านล่างสำหรับเครื่องด้านบนนะครับ จะเล่นในในในส่วนของหูฟังด้านซ้ายนะครับนะ Tap to load left อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเครื่องล่างนะครับ Tap to load right ก็คือจะเล่นในส่วนของหูฟังด้านขวานะครับอ่ะเรามาดูกันนะฮะในส่วนของเครื่องเล่นด้านบนนะครับ ในหูฟังด้านซ้ายก็แตะไปที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ ในส่วนนี้จะเป็นเพลงที่มาพร้อมกับแอปนะครับนะฮะให้คุณผู้ชมเลือกตรงนี้ฮะ Library ก็คือในส่วนนี้ก็คือเพลงที่เราเก็บเอาไว้ในมือถือของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ อนุญาต หลังจากนั้นมาแตะที่ All Music นี่ครับก็คือเพลงที่มีอยู่ในเครื่องของผมนั่นเอง เอาละนะครับสำหรับเครื่องด้านบนขอเพลงอันนี้แล้วกันนะฮะประกอบเดี๋ยวขออนุญาตนะตรงนี้เราต้องเสียบหูฟังก่อนนะครับคุณผู้ชมสมมติว่าเราเสียบหูฟังแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็เลือกได้เลยนะครับ เลือกประกอบหนึ่งนี่ครับตอนนี้มันเล่นอยู่นะครับคุณผู้ชมนะฮะเพลงประกอบหนึ่งแล้วก็ back ออกไปเลย back อีกนี่ครับเพลงประกอบหนึ่งตอนนี้กำลังเล่นอยู่นะครับผมต่อไปเรามาเปิดเครื่องเล่นอันที่สองนะครับเราก็แตะไปที่สี่เหลี่ยมอ่านี่ก็นี่ก็คือเพลงที่แอปมาพร้อมแอปนะครับเหมือนเดิมครับไปที่ Library ปึ๊บ All Music ปึ๊บเรามาเลือกนี้เพลงประกอบสองปึ๊บอ่านะครับเลือกเพลงที่ไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วแต่เรานะครับผม back อีกนี่ครับจะเห็นว่า เครื่องเล่นที่สองนะครับจะเล่นเพลงอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงประกอบสองส่วนเครื่องเล่น <laughs> เครื่องเล่นอันบนจะเล่นเพลงประกอบหนึ่งนะครับ ในส่วนเนี้ยในในหูฟังเรานะครับ ก็คือ หูฟังด้านซ้ายจะเล่นเพลงเพลงประกอบหนึ่ง หูฟังด้านขวาจะเล่นเพลงประกอบสอง อ่า ถ้าเกิดเรานั่งกับเพื่อนเราหรือว่านั่งกับแฟนเรานะครับเราสามารถที่จะสมมติเราฟังเพลงนี้เราก็เอาหูด้านซ้ายมาฟัง นะครับ ส่วนเพื่อนเราหรือแฟนเราก็เอาหูข้างขวาไอ้ข้างขวาไปฟังนั่นเองนะครับคุณผู้ชม นะและนี่ก็คือวิธีการ ฟังเพลงสองเพลงในคราวเดียวกันนะครับในกรณีที่ เราอยากอยู่ใกล้ชิดกับคนคนรู้ใจอะไรประมาณนี้นะครับนะเราก็ เปิดเพลงฟังด้วยกันทั้งสองคนแต่ว่าฟังคนละเพลงนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่านะครับอยากจะเปลี่ยนเพลงใหม่อ่ะอยากจะเปลี่ยนเพลงอย่างนี้ส่วนเนี้ย ประกอบหนึ่งอยากเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงใหม่แล้วก็หยุดก่อน โอเคนะครับขอหยุดทั้งสองอันเลยดีกว่า stop นะ pause นะครับผม แล้วก็เลือกเพลงใหม่แล้วก็แตะเข้าไปฮะปึ๊บ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ go to artist ปึ๊บ แล้วเราก็เลือกเพลงที่เราต้องการได้เลยนะครับคุณผู้ชม อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผม back กลับสมมติเราเลือกเรียบร้อยแล้วเนาะ ในส่วนประกอบสองก็เหมือนกันนะครับนะเราอยากเปลี่ยนเพลงแล้วก็แตะเข้าไป นะครับอ่าถ้าเกิดมาเด้งมาตรงนี้เลยแล้วก็สามารถเลือกเพลงได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดมันมี pop-up ได้ขึ้นมาเหมือนลักษณะเหมือนเครื่องเครื่องแรกอะครับ เราก็เลือกในส่วนของ Artist นะครับ นะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม และนี่ก็คือวิธีฟังเพลงสองเพลงด้วยหูฟังพร้อมกันในคราวเดียวกันสำหรับนะฮะฟังกับเพื่อนหรือคู่รักนั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tip and Trick for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ